สวัสดีครับ วันนี้พามาทำ power bank นะครับ ใช้เองนะครับ นี้ power bank จากของเก่านะครับพอดีเห็นอยู่ไอ้ร้านของเก่านะครับ เลยขอซื้อมาตัวแบตตัวอะไรมันบวมหมดแล้วนะครับพอดีผมเอาบอร์ดตัวนี้มาเช็ค มันยังบอร์ดมันยังใช้งานได้นะครับ แต่ตัวแบตมันจะเป็นแบตไอ้ตัวเป็นแบตสี่เหลี่ยมนะ มันเป็นแบตบวมหมดแล้ว ก็เลยเอามาลองรื้อ แล้วก็มาลองเช็คดู ผมเช็คคร่าวๆแล้วครับ จะใช้ได้ แล้วก็เราจะมาลองแพ็คเป็นแบต จะใช้เป็นแบตอ่า หนึ่งแปดหกห้าศูนย์นะครับสองก้อนนี้เป็นแบตมือสองนะครับ เดี๋ยวจะมาแพ็คกันกล่องของเราก็ยังดีๆนะครับ ก็ใส่ของเข้าไปเหมือนเดิม เดี๋ยวต้องเชื่อมขาตัวนี้ออกก่อนนะครับ ตัวคู่ก็ลองดูนะครับขั้วมีบวกนะครับ ง่ายๆครับ เราซื้อแบตตัวนี้มาแพ็คเองเราก็เลือกตามความจุที่เราต้องการได้เลยครับ ไอ้พวกไอ้ตัวกล่องพวกเนี้ย ชุดนี้มีขายนะครับ ตามพวก Lazada Shopee นะครับ มีขาย ลองเพื่อนๆลองหาดู แล้วกัน หรือคอมเมนต์มาครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไปให้ก็ได้ ถ้าใครต้องการนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุด diy ประมาณร้อยต้นๆนะครับ ร้อยยี่สิบ ไม่เกินนี้หรอกครับ ผมเห็นอยู่ในเอ่อ Lazada นะครับ เพื่อนลองหาดูมาใช้มาแพ็คเองก็ได้ครับ เราต้องการความจุเท่าไหร่ แล้วก็ใส่ใส่ไปเลย พวกแบตพวกนี้ มีขายเหมือนกัน ประมาณ อ่าถ้าจุเยอะๆหน่อยก็ประมาณแปดสิบบาทนะครับ ถึงยี่สิบบาทก็มี แต่มันก็ใช้ได้แป๊บเดียวตามความจุมันนะครับ โอเคครับ เราจะมาแพ็คกัน ตอนนี้เราก็ใส่ ใส่เข้าไปในร่องเลยนะครับ จะลงล็อกพอดีครับ มีคลิปอะไรให้เรา พร้อมปุ่มกดก็ใช้ได้ครับ ยังดีๆอยู่เลยครับ ไม่ดีแค่ไอตัว พลังงานแค่นั้นเอง อ่า เราเราบัดจีสายขั้วเข้าไป เดี๋ยวก็จะใช้กาวร้อนนะครับ ยืดไว้หน่อย พอดีขามันหักแล้ว น่าจะโดนกระแทกอะไรนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาแพ็คแบตเตอรี่กันนะครับ อันนี้เป็นกาวโทรศัพท์นะครับ ทิ้งไว้สักพักครับ เดี๋ยวมาให้มันแห้งก่อน จะได้อยู่แน่นๆ ผมก็จะใช้เทปตัวเทปไอเป็นเทปผ้านะครับ ตามลายเครื่องเสียงนะครับ มาใช้ได้ ก็จะพันตาม ไปอีกรอบหนึ่ง เพื่อความแน่นแข็งแรง ทีนี้ผมจะใช้หัวแรงบัตรเกียวนะครับ จะไม่ใช้เครื่อง เชื่อมนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆทำตามได้ยาก จี้หัวไปเลย ก็ใช้ กระดาษทรายครับขัดหน่อย แบบพวกนี้ดีครับ ไม่ต้อง balance ครับ เดี๋ยวมันก็จะ balance ในตัวของมันเอง มันเป็นการขนานกันนะครับ ไม่ใช่ได้อนุกรม เราไม่ต้อง balance ก็ได้ ครับก็ได้แล้วครับ ก็ใส่กับแบตตัวนี้เลยนะครับ ง่ายๆ สายยาวๆก็น่าจะได้ครับ เดี๋ยว ตึงมากแล้วก็ทำงานลำบาก ใส่ขั้วให้ถูกนะครับ อ๋อไฟติดแล้วครับ มันมีไฟสว่างมา ลองกดดูครับ เอ้า แจ่มครับใช้ได้ นี่เราหากาวสองหน้ามาแปะหน่อยแล้วกันนะครับ ให้มันแน่นหน่อย จะได้ไม่เขย่า เหลือที่ว่างครับ ก็ใส่อย่างนี้ โอ้ มีไฟติดนะครับ แสดงว่าน่าจะใช้ได้นะครับ อ่า ก็ปิดไปเลยครับ อันนี้มันเป็นเป็นคลิปล็อกนะครับ เวลาแกะ แล้วก็ค่อยเอาเช็คแรมหรืออะไรแบนๆนะครับ งัด ก็ออกแล้ว อืม อืม แน่นพอดีเลยครับ ไฟแสดงสถานะก็ติดนะครับ แต่ต้องมาลุ้นดูว่า จะชาร์จได้หรือเปล่า เดี๋ยวมาลองกัน มาครับ ลุ้นว่าใช้ได้หรือเปล่า ดูครับ โอ้โห ชาร์จครับ ใช้ได้ครับผม อย่างนี้เราไปหาซื้อมาเลยนะครับ นี่ผมซื้อมาแค่สิบบาทเองครับ พวกร้านขายของเก่านะครับ หรือขายไอ้พวกอะไหล่มือสองนะครับ กองขยะก็มีนะครับ เนี่ยไปหาซื้อมาเลย มาลองดู มาลุ้นดูครับ ขายแค่สิบบาทเองครับ ผมก็เลยเอามาลองลุ้นดู เพราะตอนเอามาเนี่ยมันไม่ติดเลยนะครับ ไฟอะไรไม่ติดเลย เพราะแบตมันบวมแล้วก็ใช้ไม่ได้แล้ว ไม่มีพลังงาน เนี่ย ลองเสียบใหม่นะครับ มาใช้ได้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าผมทำได้ เพื่อนๆก็ทำได้ สวัสดีครับ